เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมในเลือกซื้อเลือกชมกันครับ คันนี้ เป็น Toyota Corona นะครับ รถสวยๆพร้อมใช้งานกันเลย คุ้มค่าน่าใช้มากๆนะครับ รุ่นนี้อึดถึกทนครับ ตัวรถก็กว้างขวางนั่งสบายครับ ขี่ทางไกลได้สบาย เป็นรถบ้านครับ สภาพดี เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็น เพลงเพราะ สียังสวยนะครับ ภายในสะอาด มีเครื่องเล่นเสียงนะครับ วิทยุบลูทูธ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลย และไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วย ตอนนี้ก็มาดูภายในกันต่อนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมๆครับ สภาพดีไม่ขาด เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดนะครับ สวยสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังเลย สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆได้เลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ ไม่มีชน พิกัดดูรถอยู่พระรามสองนะครับ เทียนทะเล ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ